โอเค สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิเคราะห์ทองรายวันเนาะ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับ ก็จะมาวิเคราะห์ทองสำหรับเทรดสัปดาห์หน้าเลยนะครับ ว่าแนวทางจะไปในทางไหนเนาะ ก็ตอนนี้นะครับ ก็ทองคำบ่งบอกว่า เออ มันเป็นขาลงที่แข็งแรง พอสมควรแล้วนะ นะครับ โอเค มา เดี๋ยววาดให้ดูนะครับ ขอวาดรูปก่อนนะครับ เอิ่ม โซนผมขอไม่ตีใหม่แล้วนะ โอเคไหมนะ ผมใช้โซนเดิมเลยนะครับ เนี่ยโซนมีแค่นี้เลยตอนนี้นะครับ เดี๋ยวผมเปิดเป็นกราฟเปล่าให้ดูก่อนแล้วกันนะครับ ทุกคนได้ get เนาะ เนี่ย เพิ่ง coaching ให้ส่งตัวอย่างให้นักเรียนดูนะเนี่ย buy หนึ่งเก้าห้าเก้าเห็นไหม buy ปลายไส้มาก ใครได้อยู่ห้อง วี ไอ พี buy หนึ่งเก้าห้าเก้าเนี่ยปุ๊บวิ่งขึ้นไปเลยนะครับ สุดยอดนะครับ ตามเทคนิคเป๊ะนะครับ Time frame week เนาะ โอ้ นี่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 ปิดเขียวก็จริงนะ แต่ว่า เนี่ยเห็นไหม มีแรงขายมาเยอะเลย เหลือแต่ไส้ละนะครับ เหลือแต่ไส้ <laughs> ปิดเขียวนะ แต่กูเหลือแต่ไส้แล้วนะ ตอนนี้นะ เออ นะครับ เป็นอะไรที่น่ากังวลนะครับ ว่ามันจะลงต่อนะครับ โอเคไหม ปิดเขียวแต่กูเหลือแต่ไส้แล้วนะครับ ถูกกระซวกหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึงหลักเหตุและผลกันนะครับ ใน time frame day เนี่ย ถ้าเกิดตามหลักความเป็นจริงเนาะ time frame day เนี่ยนะครับ อืม ผมมองว่ามันย่อนะครับ ได้ถึงโซนนี้ โซนที่ผมตีไว้ให้เลย ถ้าดู time frame day นะ เนี่ย time frame day เนี่ยนะครับ จะเห็นว่าราคายังคงเป็นขาขึ้นอยู่นะ ผมอาจจะสลับไปสลับมานิดนึงนะ ให้ทุกคนดูนะครับ สลับกับโซนที่ผมตีเนาะ ขี้เกียจตีใหม่นะครับ time frame day นะครับ เห็นไหม บอกอะไรอยู่ time frame day เนี่ย time frame day เขายังบอกว่า เอ้ย มีการยก high ยก low เนาะ ราคายังคงเป็นขาขึ้นอยู่ เห็นไหมครับ ราคาสามารถตัด trend line ได้นะครับ โอ้โห แมวดีดไปไหนไม่รู้วันนี้นะครับ ได้ยินเสียงไหมทุกคน ปึ้งปัง ปึ้งปัง <laughs> วิ่งชนกำแพง ชนประตู ถ้ากล้องขยับไม่ต้องตกใจนะครับนะ แมวชนนะครับ นะครับ ตัด trend line ขึ้นได้แล้วนะ ตอนนี้คือมองว่าเนี่ยราคายก high ยก low เนาะ แต่ว่าจุดที่น่ากังวลนะครับ ก็คือจุดโซนตรงนี้เนี่ยนะครับ มันเป็นโซนที่มี supply เก่าที่แข็งแรงนะครับ อ่ะ เดี๋ยวตีโซนให้ใหม่ ตีใหม่เลยแล้วกันนะ ไหนๆก็ไหนๆ ลบ ลบมันให้หมดนะ <laughs> เออ เราตีใหม่ได้อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยววิเคราะห์ไม่สนุกไง เห็นไหมยก high ยก low แต่ว่าจุดเนี้ยนะครับ เห็นไหมราคามันมี supply เก่า และแนวรับแนวต้านด้วย เห็นไหมครับ ที่แข็งแรงมากๆเลย เป็นทั้ง supply ที่กดราคาลงกี่รอบเนี่ย โอ้โหหนึ่งรอบสองรอบ ถ้านับนี้ก็สามรอบแล้วอะนะครับ ไอ้ supply อ่ะมันยิ่งใช้ยิ่งอ่อนแอใช่ไหม ไม่น่ากังวลเท่าไหร่ แต่น่ากังวลก็คือเป็นแนวต้านด้วยไง supply บวกแนวต้าน ที่แข็งแรง หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง ตรงนี้ ที่มันคอยกดราคาลงมาหลายๆรอบ นึกออกไหม ถ้า supply ไม่น่าห่วง แต่ตรงนี้เป็น supply บวกแนวต้าน แนวรับแนวต้านยิ่งใช้ยิ่งแข็งแรงใช่ไหมครับ โอ้โห บอกเลยโซนเนี้ย ไอโซนสีแดงที่อย่างที่ผมวิเคราะห์ไว้ว่าแปดสิบ แปดสิบถึงเก้าสิบเนี่ยนะครับ เป็นโซนที่มีแรงขายสูงนะครับ มีโอกาสที่จะลงนะครับ แล้วพอมันลงเนี่ยเสร็จปุ๊บเนี่ย พี่ๆก็จะสงสัยว่ามันจะ action ยังไงต่อนะครับ ฉะนั้นเรามาดูโซนกันต่อ โซนต่อมาที่ผมเห็นใน time frame day นะครับ จะเป็น demand นะครับ ประมาณนี้นะครับ หนึ่งเก้าหกศูนย์ เนาะครับ เอาแบบเป๊ะๆแล้วกัน ผมขอตีจุดนี้ก่อนนะครับ โซนนี้ก่อนเนาะ โซน demand ที่เราเห็นคือจะเป็นจุดนี้ หมายความว่าไงครับ หมายความว่าราคาเนี่ย ตอนนี้ชน demand day ชน supply day ลงมา demand day เออ เห็นไหม ชนกรอบบนลงมาเนี่ย กรอบล่างเนี่ยยังลงมาไม่ถึงนะ ยังไม่ถึงนะ กรอบล่างคือ หนึ่งเก้าห้าห้า นะ ผมมองว่าอาทิตย์หน้าเนี่ย มีโอกาสที่ราคาจะลงมา sideway ในกรอบล่าง เพราะตรงเนี้ยก็เป็นโซนที่มีนัยยะเหมือนกัน คือเปิดวันจันทร์ยังไงก็ลง จันทร์อังคารพุธอ่ะนะครับ มีโอกาสลงต่อสูง ไม่ใช่ยังไงก็ลงหรอก มันก็ฟันธงเกินครับ มีโอกาสลงต่อสูงนะครับ ลงต่อถึงไหนตามนี้เลยนะครับ เปิดมาปุ๊บนะ ราคานะ ดูตัวเลขไว้นะ มีโอกาสลงมาถึง ถึงโซนนี้ครับ หนึ่งเก้าห้าห้า ถึง หนึ่งเก้าสี่ห้า หนึ่งเก้าห้าห้าจุดสี่สามศูนย์ ถึง หนึ่งเก้าสี่ห้าจุดห้าหนึ่งเก้า ตัวเลขเป๊ะเกินนะครับ เนาะ มีโอกาสลงมาถึงโซนในนี้ปุ๊บ และเด้งขึ้น เด้งขึ้น เด้งขึ้นได้สองแบบนะครับ แบบแรก เด้งมาเล่นโซน เจ็ดสิบ แล้วทำ sideway เลือกทางต่อ ว่ามันจะขึ้นหรือลง เราสามารถดู เราต้องดูนะว่าทำ sideway รูปแบบไหน เราสามารถวิเคราะห์ได้ล่วงหน้าเลยว่า sideway เนี่ยขึ้นหรือลงต่อ นึกออกไหม เนี่ย ขึ้นหรือลงต่อ นึกออกไหมครับ <coughs> เราต้องดูก่อนว่ามันทำ pattern แบบไหน แต่ผมมองว่าราคาถ้าลงมาถึงจุดนี้ สี่ห้าถึงห้าหก เนี่ย มันจะมีการทำ sideway เกิดขึ้นนะครับ เนี่ยมี demand ซ้อนด้วย มีการทำ sideway เกิดขึ้นในโซนนี้ถึงจุดนี้ครับผมขอขออนุญาตนะครับ ขออนุญาต เอาเท่านี้ก่อน เพราะเราไม่รู้ว่าเปิดมามันจะลงแรงหรือว่าลงไม่แรงนะ เราไม่รู้นะครับ แต่สิ่งที่ผมเห็นคือตอนนี้เราได้กรอบแล้วนะครับ ตอนนี้จุดเนี่ยนะครับ ไม้ sell เนี่ยนะครับ ไม้ sell ที่ดีที่สุดคือ หนึ่งเก้าหกแปด นะ มีหลายคน sell มาในไอ้ไอ้ไอ้เนี่ยรูปที่ให้ไปในห้อง วี ไอ พี วันนั้นอะวันศุกร์อะที่รูปให้ไปอะเนี่ยตรงนี้เลยเนี่ยรูปให้ไปตรงนี้เลย ลงต่อไหมก็ sell กันหกแปดแล้ว ใครมีไม้หกแปดก็ถือลุ้นมาลงต่อแถวๆ ผมว่า ห้าศูนย์สี่ห้า ต้องถึงนะครับ ให้มันครบไง คือถ้ามันจะ sideway อ่ะ ห้าศูนย์กับสี่ห้า มันมันต้องลงมาถึงอยู่แล้วนะครับเนาะคือพอเราเทรดนานๆเราจะเข้าใจนิสัยเจ้านะครับ คือถ้าถ้าผมเป็นเจ้าตลาดผมก็จะกวนตีนเล่นๆนะครับ สะใจดีนะครับ <laughs> เออผมเวลาผมเทรดนะบางทีแบบเวลาเราเจอตลาดแบบนี้นะครับ เอาเป็นแบบเอาหลักการจบไปแล้วนะครับ นี่คือหลักการ demand supply โอเคไหมเนี่ยถูกกดจาก supply ข้างบนลงมาปุ๊บมาชน demand ล่างนะครับ และมันจะมีการสู้กันของราคา คือผมมองว่า คือมันจะลงมาแล้วก็ sideway ในราคานี้นะครับ ถ้าถ้าหลุดเดี๋ยวผมอัปเดตให้อีกที get ไหม ถ้าหลุด สี่ห้า ไปอย่างเงี้ยอู้โอ้เชอหวานเจี๊ยบนะ <laughs> เออหลุด สี่ห้า ไปผมบอกได้เลยว่า อืม หวานนะครับ หลุด สี่ห้า นะครับ หลุด สี่ห้า ลงต่อ สามห้า ได้เลยนะ เออ นะครับ เราจะ follow sell กันลงมาได้เรื่อยๆเลยนะครับ เดี๋ยวรอดูจังหวะหน้างานนะ แต่นี้เรามองภาพใหญ่เพื่อจะเทรดกัน โอเคไหมนะครับ จังหวะเข้าตอนนี้ราคายังไม่มีนะ เพราะมันยังอยู่ยังอยู่ตรงกลางนะครับนะ วันจันทร์ต้องรอดูจังหวะเข้าก่อนนะครับ คือตอนนี้ตลาดปิดมันไม่มีไม่ไม่เจอจังหวะเข้านะครับผมลองคิดดูสนุกสนุกนะ เออ ถ้าเกิดเราเป็นเจ้าเนี่ยนะครับ คือมีคนถามด้วยเจ้า เจ้าเขาเปิดพอร์ตเองนะครับนะ เขาเป็นกองทุนใหญ่นะครับ เขาไม่ต้องเทรดโบรกไหนนะครับ <laughs> มีคนถามเจ้าเทรดโบรกไหนนะครับ ช่างมันเถอะนะครับ ไม่ต้องสนใจเขานะครับ คือเวลาเราเทรดเนี่ยนะครับ คือเวลาเจ้าเขาเล่นเนี่ย เจ้าเขาจะชอบ ชอบทำกำไรใช่ไหมครับ แล้วเขาก็สามารถควบคุมกราฟได้ระดับหนึ่ง ไม่ได้ทั้งหมดนะ เพราะว่าเจ้ารายใหญ่อะ เจ้าคือรายใหญ่เขามีหลายหลายเจ้า คือทองคำมันข้อดีคือมันเทรดกันทั่วโลก <laughs> เออ มันไม่เหมือนหุ้นไทยไง หุ้นไทยคือหุ้นตัวหนึ่งคือมีเจ้าคนหนึ่งคอยคุมตลาดอยู่ตลอดเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็น เอ่อ forex เอ่อ ทองคำอะไรอย่างเงี้ยนะ มันเทรดกันทั่วโลกนะ มันไม่มีทางที่ใครคนใดคนหนึ่งจะคุมตลาดได้นะครับ คือส่วนใหญ่เวลาเจ้าเขาเล่นเนี่ยนะครับ เขาต้องการทำกำไรใช่ไหมครับ จุดเนี้ยเห็นไหม จุด supply คือจุดที่รายใหญ่เทขาย get ไหม รายใหญ่เทขาย เนี่ยเขาเทจากราคานี้กันมา คือเขาเก็บกำไรกันมาจากราคานี้ คือเวลาเจ้าเขาถือนะครับ เขาถือกันยาวเลยนะครับ เขาเข้ากันราคาไหนเอ่ย เขาเข้ากันราคานี้ครับ เขาเข้ากันราคานี้ครับ โซนเจ้าจะกว้างมาก ก็พอร์ตเขาใหญ่ไง เขาเข้าโซนเขียวตรงนี้ demand เขียวตรงนี้ เสร็จปุ๊บ นะ เอาให้เป๊ะ เอาให้เป๊ะหน่อย เข้า demand เขียวนี้เสร็จปุ๊บทำกำไร supply แดง นึกออกไหม และเป็นไปได้ที่จะย่อลงมาเพื่อเก็บของก่อน อาจจะเก็บลึกเลยก็ได้นะ อาจจะเก็บ หนึ่งเก้าสามสาม หรืออาจจะลงถึง หนึ่งเก้าสามสาม เลยก็ได้ เนี่ย เราเจอ demand zone เป็น swap and remove zone ด้วย โอ้โห หนึ่งเก้าสามสาม มันของแรง ผมขอเลเบลไว้ก่อน โซนนี้ โซนนี้ เก้าสามห้า เออ โซนนี้ โซนนี้ โอ้โห โซนนี้ของ ของแม่งแรง กว้างเกินนะ สี่สิบเลย เอา เอาแค่นี้แล้วกัน โซนเนี้ย อาจจะลงมาถึงโซนนี้ก็ได้ แล้วก็ขึ้นต่อ เออ ไม่รู้ แต่ถ้าเกิดเรามองในมุมมองของเจ้าใหญ่ ผมจะพูดเรื่องนี้ คือการที่เขาทำ sideway มันคือการสะบัดคน follow buy follow sell นึกออกไหม เออ มันเคลียร์ออกก่อนนะครับ เอายกตัวอย่างเนี่ย ถ้าเกิดเรา เรา เราไป sell กันจุดนี้จุดนี้ใช่ไหม หนึ่งเก้าหกสาม เนี่ย เห็นไหมแล้ว เนี่ย เห็นไหม เจ้าเขาก็ทำ sideway ปุ๊บสะบัดขึ้นมากินกันทุน กินกันทุนหลายรอบถูกไหมสำหรับคนที่ follow sell เนี่ยเขารู้ว่าคน follow sell ตรงไหน ไม่ ไม่ใช่รู้หรอก คาดการได้ตามเทคนิค นึกออกไหม คาดการได้ตามเทคนิคนะ คือเขา เขาไม่ขึ้นมา เขา คือถ้าเกิดเขาขึ้นมาที่เดิมคือเขาก็รับของของเขาด้วยนะครับ แต่ว่าตรงเนี้ยมันคือการขึ้นมา คือหลักๆอ่ะ เจ้าอ่ะเขาขึ้นมาเพื่อรับของของเขานะครับ เขาขึ้นมาเพื่อรับของของเขา <laughs> เออ เขาไม่ได้คิดหรอกว่า เอ้ย จะมาเคลียร์ follow buy follow sell ของใครอะไรไงนะ เขาไม่สนใจรายย่อยของเราหรอกนะครับ แต่ว่าเขาเนี่ยนะครับ แค่คือกูแค่ต้องการมา มา มารับออเดอร์กูเฉยๆนะครับ พวกมึงก็แล้วแต่มึง <laughs> นึกออกไหม เออ feel แบบ ก็กูขึ้นมารับออเดอร์ที่มันยัง match ไม่หมดของกูไง แล้วทำไมอ่ะ เออ ก็แค่นั้นน่ะ นะ แล้วเราไป follow buy follow sell มันก็ตั้งกันทุนด้วย ประเด็น ก็ชวนกันทุนกันไปนะ เจ้าบอก เอ้า ก็กูขึ้นมารับของตาม demand supply zone เฉยๆ นึกออกไหมครับ เออ นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ถ้าเกิดคุณสังเกตนะว่าถ้าเกิดคุณเข้าตาม demand supply zone เนี่ยนะครับ ยกตัวอย่างที่ต่างจุดนี้ คุณเข้าจุดนี้เนี่ย supply zone คุณถือทำกำไรมาได้กี่จุดเอ่ย สี่ห้าพันจุดนะ เยอะมาก เห็นไหมครับ เนาะ แล้วพอเจ้าเขาขึ้นไปเก็บของอีกรอบนะครับ คือเราเราควรปิดแล้วนะ เออ นะครับ คือเราควรเวลาเราเทรดเนาะ เราอยากกะแบบถือแบบแสนจุดเนี้ย โอ้โห ตลาดนี้มันเอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับ หนึ่งต่อหนึ่งก็ควรจะปิดอย่างน้อยสัก หกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปของพอร์ตแล้วนะ นะครับเนาะ ไม่ควรที่จะถือเต็มไม้เต็มมือแล้วลากยาวขนาดนั้นนะครับ ควรแบ่งปิดทำกำไรได้แล้ว โอเคไหม ขึ้นมาปุ๊บเนี่ย สร้าง สร้าง supply ก็เข้า supply ใหม่นะ ถ้าเกิดอยากให้ทุกคนได้เข้าไปเรียนนะ ใน ในเนี้ยนะ สอนในคลิปนี้ก็คงจะไม่หมดนะ แต่ว่าอยากให้ทุกคนเข้าไปเรียนนะ ใน ไม่ว่าจะเป็นในคอร์สเรียนที่ยังมีโปรโมชั่นครับ หรือใครงบน้อย คุณจะเนี่ยเข้าติวเข้มสอนปั้นเทรดเดอร์ก็ได้ พฤติกรรมทองก็ได้ หรือไม่มีตังค์เลยโค้ช ไม่มีเลย แต่อยากมีเงิน เดี๋ยวเก็บเงินก่อน เก็บเงินมาเติมพอร์ต เติมพอร์ตร้อย คือถ้าเกิดคุณไม่มีเงินเติมพอร์ต คุณก็ไม่สามารถทำเงินได้จากตลาดนี้เนาะ คุณเติมพอร์ตร้อยเหรียญ มี มีงบร้อยเหรียญ เติมพอร์ตร้อยเหรียญ แล้วดูคลิปใน YouTube ของผมคู่กับการเทรดคู่ในห้อง วี ไอ พี ก็ได้ เออ คือคลิปที่ผมสอนใน YouTube ก็คือทำกำไรได้จริงทุกคลิป ไปอ่านใต้คอมเมนต์ดู ถามไปอ่านใต้คอมเมนต์ดู คนเรียนคลิปฟรีของผมทำกำไรได้เยอะแยะ ถูกไหมครับ ก็จัดให้หมดแล้วก็ไปเรียนนะครับเนาะ อยาก อยากให้เรียนจริงเนาะ เพราะเป็นความรู้ที่เกี่ยวกับการเทรดและสามารถใช้ทำกำไรได้จริง แท้และแน่นอนนะครับ เพราะเป็นหลักการที่รายใหญ่เขาใช้นะครับ แล้วก็เป็นหลักการที่บอกว่า เอ่อ มันรวมทุกหลักการแล้วนะครับนะ มาไว้ในคอร์สเรียนนะครับ ในสิ่งที่ผมจัดไว้ให้นะครับ คือถ้าเกิดใครได้เรียน Demand Sub เอ่อ ในคอร์ส เอ่อกฎสูตรติดยิ้มเงินล้านนะ คุณจะเห็นว่าผมแถม ผมแถมให้หลายคอร์สเลยถูกไหม ไม่ว่าจะเป็นคอร์สเรียนหลักๆเนาะ เอ่อ จะเป็นข้อเจ็ดกับข้อแปดเห็นไหมครับ Super Trader Online Master Class หรือ Elliott Wave ตอบโจทย์ทุกกราฟเทคนิค เห็นไหมครับ สองคอร์สนี้จะเป็นคอร์สสอนสอนเทรดโดยใช้เทคนิคทั้ง Indicator และ Elliott Wave นะครับ ถ้าเกิดคุณเรียนกฎสูตรติดยิ้มเงินล้านเสร็จปุ๊บ แล้วคุณมาเรียนคอร์สแถมเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น เอส ที โอ หรือว่า Elliott Wave เนี่ย แล้วคุณเอาไอ้สองคอร์สเนี้ยมาวิเคราะห์เนี่ย เชื่อไหม ได้จุดเข้าเดียวกันกับ checklist แปดข้อในกฎสูตรติดยิ้มเงินล้านเลยในคอร์สหลัก เออ คือผมอะทำให้มันง่าย จากเนื้อหาหนังสือเกือบพันกว่าหน้า แล้วต้องมาหามาลองทดลองกราฟอีก สี่ห้า ปีอย่างเงี้ย ผมทำให้เหลือแค่แปดข้อในคอร์สเรียนนี้ เออ มันเนี่ยฝั่งนี้ <laughs> เออ มันเลยง่ายไง นึกออกไหมครับ ฉะนั้นถ้าใครอยากง่ายก็แนะนำให้ไปเรียนในนี้นะครับ มี checklist ให้แปดข้อ ทำตามนั้นได้จุดเข้าเดียวกันกับ Elliott Wave เป๊ะ <laughs> แม่งได้เป๊ะเลยนะครับ ไม่ต้อง Elliott Wave เป็น Demand Supply ในใน checklist แปดข้อได้จุดเดียวกันกับ Elliott Wave เลยเนี่ยนะนะครับเนาะ แต่ถามว่าเฮ้ยรู้ Elliott Wave ดีไหม ดีนะครับ เพราะมันจะช่วยให้คุณได้เข้าในบางจังหวะ ที่แบบ โอ้โห แม่งจังหวะนี้ก็เข้าได้ว่ะนึกออกไหมอ่ะเหมือนตรงเนี้ย หนึ่งเก้า หนึ่งเก้าห้าเก้าเงี้ยนะครับ เข้าด้วย Elliott Wave นะ เออ ผมตี Elliott Wave หาเป้าให้ หนึ่งเก้าห้าเก้า ที่เรา buy จุดเนี้ย เนี่ย เนี่ย ไอช็อตหนึ่งเก้าห้าเก้าเนี่ย buy ไปเนี่ย เข้าด้วย Elliott Wave ผมตีหาเป้าให้นะครับ ไม่มี demand ไม่มี supply อะไรเลยนะครับ แต่ถ้าใครอยากเข้าแบบ ไม่ไหวแล้ว อยากเข้านะ ก็ Elliott Wave ก็จะเป็นแบบหนึ่งในสูตรในการเก็บสั้นได้นะครับ เห็นไหมมันจะเก็บสั้นๆได้แบบนี้ปุ๊บนะครับ เก็บเด้งนะ เรียกว่าเด้งแล้วกันนะ เนี่ยผมก็ปิดแล้ว หกหนึ่ง ผมปิด ผมเข้า ห้าเก้า ผมปิด หกหนึ่ง สองร้อย จุดนะครับ จะเห็นว่าในแท่งเนี้ยมันมันไม่ติดลบนะ ห้าเก้า ปุ๊บรูดไปเลย หกหนึ่ง แล้วก็ค่อยรูดกลับลงมานะครับ คือมันจะเด้งตามตามสัดส่วน Elliott Wave เป๊ะๆเลยนะครับเนาะ ก็ถ้าใครแบบเฝ้ากราฟอะนะครับ การใช้ Elliott Wave ในการเก็บสั้นก็สุดยอดมากนะ เพราะมันมันเก็บทุกสวิงนะ <laughs> เออ ถ้าเกิดคุณเข้าใจ Elliott Wave แล้วตี Fibo เป็น คือ Fibo ผมก็สอนในกฎสูตรติดมาล้านเนาะ แต่ว่าผมอยากให้ทุกคนเข้าใจอย่างนี้ว่าทำไมผมถึงจัดเซตแบบ เฮ้ย แถมคอร์สเรียนไปเยอะมาก เพื่อว่าวันหนึ่งคุณทำ checklist แปดข้อได้ แล้วคุณอยากจะเทรดได้กำไรมากขึ้น หรือว่าต้องการองค์ความรู้ที่เพิ่มขึ้นนะครับ เนี่ย คุณก็สามารถเรียนคอร์สอื่นๆได้ หรือว่าไปเรียนในกฎสูตรติดหญิงเงินล้าน มีมีหลายบทเรียนเลยถูกไหม คุณก็ไปเรียนเพิ่มได้นะครับ เพราะถ้าเกิดคุณดูตี Fibo หรือว่าใช้เทคนิคอื่นๆเป็นเนี่ย มันเก็บได้ทุกสวิงเลย เก็บได้ทุกสวิงจริงนะครับ เนี่ยสวิง สวิงที่ผมเห็นนะ สวิงนี้เก็บ สวิงนี้เก็บนะครับ demand supply Elliott Wave สวิงนี้ไม่ได้เก็บ สวิงนี้เก็บ ใช่ไหมครับ คือเก็บได้หลายสวิงมากนะ สวิงนี้เก็บ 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 แล้วก็ปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี้ไม่ได้เก็บ ไม่ได้เก็บ buy นี่เก็บ sell กันปุ๊บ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 ขึ้นมา ดันปึ้ง เนี่ยเก็บ sell นะครับ ตรงนี้นะครับ สวิงนี้เก็บ buy เก็บกันได้เยอะมากนะครับ โอเคไหม แต่ว่า เออ หลายคนเห็นแล้วแบบ <coughs> เฮ้ย แต่ทำไมในห้อง วี ไอ พี โค้ชไม่ได้ให้ sig เยอะแบบนี้นะ คือห้อง วี ไอ พี วันหนึ่งผมให้วันละประมาณหนึ่ง sig นะครับ นะทำไม เออ หลายคน เอ้ยทำไมให้น้อยจังหนึ่ง sig เฮ้ย พอร์ตโต เออเทรดตามห้อง วี ไอ พี ผมล่าสุดนักเรียนพอร์ตโตหนึ่งเดือน เทรดหนึ่งเดือนพอร์ตโต ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เทรดวันละหนึ่งถึงสอง sig นี่นึกออกไหม ไม่จำเป็นต้องเทรดเยอะ ผมไปดูในบทเรียนที่ชื่อว่าเคล็ดลับปั้นพอร์ตพันเหรียญไปหมื่นเหรียญก็ได้ ผมทำบทเรียนไปแล้วนะ คุณคุณไม่จำเป็นต้องเทรดเยอะ คุณก็พอร์ตโตแบบเป็นสิบเท่าเป็นร้อยเท่าได้นะ ไม่จำเป็นต้องเทรดเยอะนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณมีความรู้คุณก็สามารถเก็บเล็กเก็บน้อยเก็บย่อยระหว่างทางได้เหมือนกันนึกออกไหมครับเนาะคุณก็สามารถเก็บได้นะ มันโอกาสเยอะแยะนะครับเนาะ แต่ถ้าเกิดคุณก็แยกพอร์ตหน่อยละกัน ถ้าเกิดคุณอยากเทรดแบบเล่นซิ่งอะนะ สายซิ่งสายซิ่งนะครับ มันก็แยกพอร์ตหน่อยละกันนะครับ พอร์ตปั้นก็ส่วนพอร์ตปั้นนะครับ เทรดในจังหวะที่ชัวร์นะครับ คือ คือมีผมเปิดมาพอร์ตหนึ่งนะครับสำหรับในคอร์สนี้ คือคอร์สคอร์สนี้คือเข้าฟรีเนาะ ยอดฝากนะครับ ยอดฝากครบ หนึ่งพัน เหรียญนะ เปิด เปิดพอร์ต เอส เอ็ม ยอดฝากครบ หนึ่งพัน เหรียญเข้าฟรีเป็นคอร์สนี้นะครับ ไหนวะ เนี่ย Forex เคล็ดลับปั้นพอร์ตโตสิบเท่าเนี่ยนะสอนเอ่อสอนที่ยี่สิบห้า ยี่สิบหกนี้นะครับเนาะตอนหนึ่งทุ่มนะวันอังคารวันพุธโอเคไหม อังคารพุธนะครับตอนหนึ่งทุ่มเนาะ นะครับเออเคล็ดลับปั้นพอร์ตโตสิบเท่าเนี่ยนะครับคือผมไม่ได้แค่มาสอนการปั้นพอร์ตแบบเฮ้ยมาสอนทฤษฎีนะแต่ ผมจะเอาพอร์ตที่ผม เริ่มปั้นในวันที่ยี่สิบสองเดือนที่แล้วจนถึงตอนเนี้ย พอร์ตพันเหรียญที่ปั้นยี่สิบสองจนถึงตอนเนี้ยให้ดูว่ามันโตกี่เปอร์เซ็นต์ เปิดพอร์ตให้ดูเลย ทำให้ดูเลย ใช่ไหมเปิดพอร์ตใหม่ปุ๊บฝากเงินพันเหรียญเทรดตามนี้ปุ๊บให้ดูเลยว่า หนึ่งเดือน พอร์ตโตมากี่เปอร์เซ็นต์ ผมบอกได้เลยว่ามันโตมากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีก ดูไหมถ้าเกิดคุณเข้าใจการปั้นพอร์ต บางคนเทรดมาเป็นเดือนเทรดเยอะกว่าผมอีก เออแต่พอติดลบเพราะอะไรเทรดเยอะเกินไป นะครับถ้าเกิดคุณได้เข้าสัมมนาฟรีอันนี้นะเปิดพอร์ตครบพันเหรียญนะเข้าได้เลย คุณจะได้เทคนิคที่ว่าเฮ้ย คุณไม่ต้องเทรดเยอะเว้ย คุณเทรดวันละไม้สองไม้เนี่ยพอร์ตก็โตขึ้นมากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ นะครับคือผมผมบอกเลยก็ได้ว่าพอร์ตที่ผมเปิดอะเดือนนึงอะผมโตมา พันเหรียญใช่ไหมจากพันเหรียญโตมาห้าร้อยเหรียญก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พอร์ตโตมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เยอะมากเลยนะ พอร์ตโต ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี้คือผมกล้าพูดเลยว่าผมสามารถทำได้มันทุกเดือนนะ เพราะมันโตโดยใช้อะไรโดยใช้ระบบและการเทรดที่มันเสถียร นึกออกไหมไม่ได้โตแบบวันหนึ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะแต่ผมเทรดมาหนึ่งเดือน นึกออกไหมเก็บกำไรบางวันก็ได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ บางวันก็ได้ สามเปอร์เซ็นต์ เก็บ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 โตมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในหนึ่งเดือน คุณคิดดูถ้าเกิดคุณมีทุน ไม่รู้ว่าล้านหนึ่งเดือนหนึ่งคุณได้เงิน ห้าแสนเงี้ยเอาไหมล่ะ เหตุผลเนี่ยที่คุณต้องมาเรียนสัมมนานี้ เอาปิดไปละนะครับ นั่นแหละนะครับก็แคปมาถามแอดมินก็ได้รายละเอียดนะครับถ้าเกิดใครอยากรู้เพิ่มเนาะ นะครับ <coughs> ก็โอ้โหอยากจะฝากหลายเรื่องมากก็จำได้ไหมว่าทบทวนอะไรกันไปนะครับก็สอนสอนไปหลายเรื่องเนาะก็ลองพิมพ์สรุปมาด้านใต้นี้ก็ได้นะครับเนาะจะได้เข้าใจนะว่าวันนี้ผมสอนเรื่องอะไรไปบ้างนะครับลองย้อนกลับไปดูก็ได้นะครับเนาะ ก็อยากจะฝากประมาณนี้นะครับคือ ทองถ้าเกิดลงมาถึงไอโซนสีเขียวด้านล่างผมมองว่าหนึ่งเก้าสี่ห้า หนึ่งเก้าห้าศูนย์เนี่ยแล้วมันจะมีการบีบขึ้นไปเนาะแล้วก็อาจจะทำ sideway สักพักเลยอะในโซนนี้นะครับแล้วก็ค่อยเลือกทางอีกทีนะครับก็จะอัปเดตห้อง วี ไอ พี แล้วกันนะครับแล้วก็ เออฝากถึงว่าเฮ้ยเวลาเราเทรดเนี่ยอยากให้ทุกคนมีเป้าหมายเลยนะนะครับคือเป้าหมายไม่ใช่การรวยเร็วที่สุดจากการเทรดแต่เป็นการเทรดยังไงให้เราได้กำไร ต่อเนื่องสม่ำเสมอทุกเดือน นะครับนะ เพราะว่าหลายคนเนี่ยเทรดเหมือนกับว่าวันนี้จะเป็นวันสุดท้ายในชีวิตที่กูได้เทรดอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> นะครับเป็นเรื่องตลกมากนะแบบโอ้โห เหมือนวันนี้วันสุดท้ายในชีวิตเนี่ยแบบพรุ่งนี้แม่งตลาดจะบึ้มอ่ะนึกออกไหมโอ้ อะไรจะขนาดนั้นนะครับตลาดนี้เทรดทุกวันนะมันอยู่ที่เราอ่ะเราจะเย็นพอไหม นะครับจะเย็นพอที่จะ รอจังหวะที่ใช่ในการเทรดหรือเปล่านะครับ ซึ่งใครอยู่กับผมมานานนะ ผมจะสอนทุกคนใจเย็นนะครับ ผมจะไม่ ดุเดือดนะครับในการเทรดครับ คือ feeling ในการเทรดการดุเดือดมันก็ดีนะครับ แต่ ท้ายที่สุด คุณต้องใช้ความใจเย็นความสงบมาสู้กับตลาดนี้ อย่าใช้คำว่ามาสู้เลย มาพิชิต ตลาดนี้ และทำให้พอร์ตคุณโตอย่างยั่งยืน นะครับเนาะไม่มีกุนซือคนไหน วิเคราะห์แผนการรบ โดยใช้อารมณ์ โมโห โดยใช้อารมณ์ ตื่นเต้น คุณเห็นกุนซือไหมแบบอุ้ยตื่นเต้นจังเลยด้วยวางแผนการรบวางแผนนั้นให้ตื่นเต้นเนี่ยเป็นไงทัพแตกแหกกันไปข้างถูกไหมครับ เวลาเราเทรดเนี่ยเงินในพอร์ตเหมือนทหาร เราอ่ะคือคือกุนซือ นะคือกุนซือในการวางแผนว่าเฮ้ยเราจะให้เงินหรือว่าทหารเนี่ยไปทำงานยังไง ไปสู้กับตลาดยังไง ถ้ากุนซือหรือว่าเราเนี่ย มีอารมณ์อาจจะโกรธอาจจะตื่นเต้น อาจจะโลภเข้ามา แผนที่จะวางให้ทหาร อาจจะทำให้ทหารเราไปตายฟรีก็ได้ ถูกไหมครับ เงินเราก็อุตส่าห์หามาเนาะมาเติมพอร์ตก็ เราในหากุนซือ เราอย่า ใช้อารมณ์ไปทำให้ทหารเราตาย โอเคไหมครับ เนาะถ้าคุณคิดว่าเงิน เงินเนี่ยมันมันคือทหารคนหนึ่งเนาะที่มันมีชีวิตเนี่ย คุณจะเทรดอย่างระมัดระวังมากนะครับเนาะเดี๋ยวพาคนไปตายนะครับ <laughs> คุณจะเทรดอย่างระมัดระวังมากนะครับเออเดี๋ยวไอ้เหี้ยมึงเดี๋ยวพาไปตายเนี่ยนะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นะครับเอ้ยตรงนี้ชัวร์หรือยังนะครับแต่ถ้าเกิดใครอยู่ในคอร์สเรียนก็มี แปด ข้อครบ แปด ข้อก็เทรดไปเถอะนะครับ win rate ก็ตามนั้นเลย สูงปรี๊ด <laughs> สูงปรี๊ดนะครับเนาะเออก็ประมาณนี้นะครับหวังว่าจะได้ความรู้กันเนาะไม่มากก็น้อยนะครับถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย